คล้ายๆนะคล้ายๆ
อันนั้นคือถูกนะว่าไม่ผิดปกติใช่ไหมอาจารย์
อ้าว คุณก็จะรู้เองเนี่ย
ผิดปกติกว่าเดิม
ผิดแล้ว
เหรอ
ผิดกว่าเดิมไง
กระเดิม
ปกติ
เมื่อก่อนมันหลงไปทั้งหมด
จ้ะ
เออ
แต่ตอนนี้มันเดี๋ยวมันแยกกันอยู่แล้ว
จ้ะ
มันเหมือนไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยคุยก็คุยไป
ก็รับรู้ไปแต่ตอนนี้มันแยกเหมือนแยก
เออ มันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไง
ใครจะด่าเรารุนแรงไงก็
มันก็เห็นน่ะ
เห็นมันด่ารับรู้มันด่า น่าสงสารมันนะมัน
นั่นแหละ
ไม่
ที่เนี่ย
สูง
เขาสอนให้จบไม่ได้สอนให้จำไม่ได้สอนให้ไปฟังเอา ความพิเศษคุณวิเศษอะไรไม่มีโล่งไม่ว่างหรอก มันก็เป็นอาการอย่างนั้นอ่ะเราแค่สมมุติขึ้นมาแค่นั้นแหละปรุงแต่งขึ้นมา
ตอนแรกก็จะโทรหาอาจารย์อยู่นะว่าเราเป็นแบบนี้มันเราผิดปกติป่ะ
เป็นแบบนี้เราผิดปกติหรือเปล่าใช่ไหมนั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละ มันเทียบเคียงดูแต่ที่จริงอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกมันหาหลอกไปเรื่อยไอ้ตัวนั้นอ่ะ ถ้าเราไม่หลงมาแล้วน่ะ นั่นแหละตัวที่มันวางเฉยมันไม่ได้ไปยึดอะไรหรอกมันวางโดยเขาเรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์มันเป็นของมันโดยสมบูรณ์เลย
เราก็ โทรถามอาจารย์ก็เกรงใจ
เหมือนป้าวันดีอ่ะป้าวันดีสบายแล้วเนาะ สบายนานแล้ว
อาถรรพ์มากเลย
ตั้งแต่ปล่อยแงตั้งแต่คราวนั้นใช่ไหมครับสบายตั้งแต่ตอนนั้น ที่ปล่อยแง
ที่จริงแล้วมันก็สบายมาตลอดนะแต่วันนั้นมันเพิ่งเห็นนะ
ครับ อ๋อ
โอ้ยเราหลง
ครับ
คิด
ครับ
หลงไปเองแหละ
ไม่เป็นไร ใครๆเขาอิจฉาพี่เขาอยากแงเหมือนพี่ทั้งนั้นนะ
ไม่เป็นคนขี้แง
เออเขาแงเหมือนพี่ทั้งนั้นอ่ะเขาอยากกันทั้งนั้นอ่ะ
เราก็สงสัยนะอาจารย์หนูยังไม่ร้องไห้แบบเขาเลย
เออ เออ
แสดงว่าหนูไม่ผ่านละ
คิดเองเลยเองหลงเองไง
คิดเอง
เออ
บางคนก็ไม่มีกูก็ไม่ร้องอะไรเลย
สตอรี่อย่างนั้นอ่ะ
งง
มันก็อยากรู้ไปเรื่อยเปื่อยตรงนั้นอ่ะ
มันง่ายแค่นี้เหรอก็ยังสงสัยนะตอนนั้น
อืม
ก็บางคนนี่เข้าใจผมหมดแล้วเนี่ย พอมาหาผมเนี่ยเข้าใจหมดเลย
มันยัง
แต่พอผมทักมันยังไม่ใช่แค่นั้นแหละที่รู้หมดอ่ะที่อาจารย์พูดแต่เข้าใจหมดเลย แต่ผมบอกไม่ใช่แค่นั้นยังงองอกเลยเบื่อหน่ายผมเลย อยากจะไปจากผม
เออ
ไม่เอาแล้ว ไม่ฟังแล้วของอาจารย์ มาสารภาพทีหลังนะ
หลังจากเข้าใจแล้วใช่ไหมครับหลังจาก
โอ้มันปรุงแต่ง ใช่พอเห็นแล้ว พอบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นแหละเอ้าไม่ใช่ได้ไงก็อาจารย์เป็นคนพูดมาก็เข้าใจหมดอะแล้วอาจารย์อยู่ๆมาอาจารย์บอกไม่ใช่ มันแปลกไง มันไม่แปลกหรอกก็มันยังไม่ใช่อันนั้นมันเป็นแค่เรื่องสมมุติเรื่องสัญญาขึ้นมาพูดมันไม่มีความรู้อะไรมันเป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งหมดอะบนโลกใบนี้
อ่า
ใช่ไหมฮะ มันไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นอะ พวกคุณจะตามหาอะไร ก็มันอยู่กับคุณหมดอะ ก็คุณหลงอยู่คุณยึดมั่นถือมั่น
จะไปยึดให้มันมีไงฮะ จะเอาให้มันมีได้
ไปยึดให้มันมีจะไปเอาให้มันมี
เอาให้มันมีไม่ได้
แล้วทีนี้มันก็หลงรู้ไปตามมันไป บางคนก็หลงคิดบางคนก็หลงเข้าใจ ยิ่งยกยอปอปั้นกันยิ่งหลงเข้าใจกันไปใหญ่เลย แล้วก็รวมตัวกัน แก๊งไอ้อเวนเจอร์ แบบพวก เคยดูไอ้อุลตร้าไอ้นั่นไอ้มดแดงอ่ะเวลาตัวภาคสุดท้ายมันจะมารวมตัวกันหมดนั่นแหละ <laughs>
เจอ
มันถึงอยู่กับผมไม่ได้แล้วคนหลอกพวกเนี้ยมันจะไปรวมตัวกัน
เออ
พวกมาร
เออ
เขาจะไปรวมตัวกัน ผมปราบมาร
เออ
มารอยู่กับผมไม่ได้หรอก
มันกับมันจะเข้ากันดีนะครับ เข้ากันนะ
บอกพากันพูดธรรมะเป็นต่อยหอยอย่างนั้นโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้หลงหมดแหละ ใครก็พูดได้แต่ข้างในมันไม่พูดหรอกแก่นน่ะ แก่นไม่มีอะไร
อืม
ไอ้ที่พูดไปเนี่ยสัญญาทั้งนั้นแหละแล้วก็หลงชื่นชมกันอยู่นั่นน่ะ หัวเราะกันโอ้ยโล่งว่าง <laughs> เวลามัน กระทบขึ้นมาเนี่ย ไม่มีอะไรโล่งว่างกระทบขึ้นมาหน้าขมุบขมวดเข้าเหมือนแตงโมถูกทุบอ่ะ
เรียกหน้าหุบใช่ไหมหน้า
ตอนนี้คุณหมวยก็สบายแล้วนะ คือแสวงหามานานยัง
ก็ตั้งแต่เด็กๆนะเคยคิดว่าจะไปบวชชีไม่สึก
ทำไมคนมีแต่แสวงหาผมไม่เคยแสวงหาตั้งแต่เด็กว่ะ
เหมือนกันเลย
เนี่ยเท่าที่ผมอ่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยว่าคิดว่าโตแล้วจะไปบวชชีไม่สึก จะไม่แต่งงาน
คิดว่าไม่บวชแล้วลำบาก
เออ
คุณบัวนี่แสวงหาตั้งแต่อยู่ในท้องนะ
<laughs> หรือย่าพาเข้าวัดก็ไม่รู้เนาะคนแก่ชอบพาเราเข้าวัดเนี่ยฮะ
จำได้ย่าพาเข้าบ้านไปนอนหนุนตักย่าย่าก็ฟังเทศน์
อืม
ป้าวันดีแสวงหาตั้งแต่ตอนไหนนะ
ก็ไม่ได้แสวงหานะคะก็ไปเรื่อยๆ
ไม่แสวงหาตั้งแต่พ่อกับแม่ยังไม่มาพบรักกันใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ค่ะ
เออ
บางคนแสวงหาตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่มาพบรักกันยังไม่แต่งงานกัน
ไม่ได้เรียกแสวงหาไม่ได้ไปปฏิบัติขนาด
อ่าฮะ
สายปัญญา
พาหนูไป
ไม่ใช่พอเรามามีแฟนเข้าตอนนั้นเราก็ไม่คิดจะมีแฟนใช่ไหมโมโหแม่ไม่ให้เรียนก็เลยหนีตามแฟนไปเลยกรรมเลยตกอย่างนี้
ดื้อกับแม่
มันจะมีอยู่สายปัญญา สายสัญญา สายปฏิบัติ สายสัญญาเนี่ยรู้หมดอ่ะ อีกหนึ่งสายปฏิบัติ
ก็เลยไม่มีก็เลยพอมีภาระก็เลยไม่ได้ไปปฏิบัติอย่างเขาอย่างนั้น ก็เลย
ก็ผมก็นั่นแหละผมมีภาระผมเลยไม่มีครูบาอาจารย์ จะไปไหนก็ไปไม่ได้ลูกดึงไว้ เพราะว่าต้องหาเงินให้มันเรียนไง หยุดไม่ได้เลยอ่ะ ลูกเรียนมหาลัยอ่ะ นั่นแหละมันมีภาระมันบีบไม่ คือคนที่จะมาจบเนี่ยคนที่จะมาแบบ หลุดพ้นจริงๆจะมาจบภพชาติเนี่ยมันจะมีเหตุให้เราไป นั่นหรอกถึงไปมาตรงไหนมันก็ต้องดึงเข้ามาหาหลักของมันเลยแต่มันรอเวลาแค่นั้นรอพ้นจากบ่วงกรรมแค่นั้น นะฮะมันหมดกรรมตรงนั้นอ่ะทุกๆอย่างมันจะเข้ามาหาเอง แต่ถ้ามันยังไม่หมดถึงมันเข้ามาเจอแล้วมันก็ดูกรรมตัวนั้นเดี๋ยวดึงออกไป นะ ตัวอย่างก็มีเยอะแยะอยู่เนาะกลุ่มลูกศิษย์ผมอะทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามันก็มีไปไม่ถึงฝั่งคือตามอาจารย์ไม่ถึงที่สุด แม้กระทั่งปฏิญาณตนไว้ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังออกไป นะฮะ บางคนก็ไปไม่ลามาไม่ไหว้ ตอนเข้ากลุ่มก็อยากเข้า ตอนออกเนี่ยออกไปแบบดื้อๆไม่มีการบอกอาจารย์เลยว่าอาจารย์ผมขอออกจากกลุ่มแล้วนะผม ตอนนี้ผมเข้าใจหมดแล้วผมก็ไม่รู้จะอะไรบางทีผมก็ไม่มีเวลาดูก็แค่นั้นก็จบปากมีอ่ะ เวลามึงอยากรู้เนี่ยมึงอยากเข้าเนี่ยโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็เมตตาดึงเข้า ผมว่าผมต้องใครที่อยากจะเข้าโดยมากๆผมว่าผมคิดคนละ2 ล้านดีกว่า เวลาออกมันจะได้คิดหนักไง เข้าก็คิดหนักแล้วต้องไปขายบ้านขายที่อ่ะ
พอเข้าเก็บค่ามัดจำไว้ก่อน <laughs> ออกจะได้เก็บเหมือนบริษัทนะบริษัทเนี่ยเขาเก็บค่าไอ้นี่นะ
มันจะได้ มัน เก็บประกันไว้
อ่า
เวลาออกมันจะได้บอกเรา
จะได้บอก
เขาบอกถ้ามันนั้นมันไม่บอกอะมันออกไปเฉยๆเขาต้องเก็บ
แต่เวลาอยากเข้ามันบอกเราเนี่ย
เงินประกันไว้ <laughs> ถ้าคุณออกเมื่อไหร่มาเอาคืนด้วย
คือ เวลานั้นอยู่ไกลขนาดไหนก็มาหาอาจารย์ได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแหละ ผมรู้ว่านี่แหละเนาะมันเรื่องโลกจริงๆ คือบอกกล่าวกันหน่อยมันก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากผมก็ไม่ได้อะไรเลย ถูกไหมฮะ คนเรา นี่ก็เข้าใจไม่มีอะไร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  ไม่ใช่เวลามีแล้วน่าหงิกนะ <laughs> คนนั้นล่ะ เริ่มไม่มีอะไรหรือยัง
นิดนิด
อะไร
ดีแล้ว
นั่นแหละมันยังใหม่ๆมันยังสงสัยเลย <laughs> มันก่องแก
มันยังเก่งอยู
ทุกอย่างมันก็ เร็วพวกนี้มันทำงานเร็วเราไม่เคยพ้นจากอำนาจของมันมันจะครอบไปหมดแหละ มันจะครอบให้รู้นู่นรู้นี่ให้เข้าใจไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปหมดแหละทั้งวันน่ะ ไอ้เรื่องธรรมะเนี่ย 18,000 4,000 มาทำมะขันเนี่ยเยอะกว่านั้นอีก ถ้าไอ้ตัวนี้นะมันเกินนั้น8 ล้านพระธรรมขันธ์น่ะมันจะปรุงแม่งสารพัดอ่ะ บางทีก็ปรุงยินดีพอเข้าใจมีความสุขอะไรของมันไปเรื่อยเปื่อยแต่เวลากระทบก็ รู้สึกว่ามันยังมีเรา พวกอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายเขาอะลงหลังเสือไม่ได้เพราะกลัวคนไม่ศรัทธาพอมีเราขึ้นมาก็ทำเป็นเฉย <laughs> นั่นแหละต้องเจอแบบผมเนี่ย แหกปากด่าไปเรื่อยเปื่อย แต่ตอนนี้ไม่ได้ด่าชื่อใครนะด่าไปเรื่อยเปื่อย พูดไปหมดเลยใครรับเอาก็ทุกข์เอง ถ้าส่งทุกข์กลับมาผมส่งทุกข์กลับนะ มาคอมเมนต์ด่าผมก็ด่ากลับ เรื่องอะไรกูจะให้มึงด่ากูฟรี ผมไม่ชอบคนเอาเปรียบไง <laughs> โอเคกี่นาทีวะที่9 นาทีลง TikTok เลย